Or Group Artist คือวงมา มา where you at? Congratulations. Oh shoot. เชิญเชิญขอบคุณด้วยนะครับ พวกเราไทเทลงได้แล้วครับพี่เวลงได้แล้ว Let's go, let's go.
ทำงานมา จนถึงปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วครับผม สี่ปีที่ผ่านมาที่เรารอคอยมาเราไม่เคยได้แม้แต่รางวัลเดียว เราทำเพลงเพื่อให้ทุกคนมีความสุขครับแล้ววันนี้ ทุกคนที่เราพยายามจะทำให้เขามีความสุขเขามอบความสุขกลับมาให้เราแล้วครับผม ผมขอขอบคุณผมขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีพระคุณต่อเราทั้งหมดทุกคนคนแรกที่สุดเลยนะครับป้ายไฟทั้งหมดนะครับ Mildband FC นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ทุกๆคะแนนโหวตของคุณทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ Spicy Disc นะครับผมขอบคุณ Spicy Disc นะครับที่ดูแลเราอยู่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยในงานนี้ไม่มีไม่ได้เลยขอบคุณ You two Play นะครับผมดูแลกันมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเราออกซิงเกิลแรก You two Play เป็นที่แรกที่เปิดเพลงให้เราส่งเสียงให้ You two Play หน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ผมบอกได้เลยว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดแล้วเราจะไว้ เราจะเก็บมันไว้ในที่ที่ดีที่สุดนั่นคือใจของเราครับขอบคุณมากครับผม